สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มากันแล้วเหมือนเดิม กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เพียงคนละ 9,000
ปิดก่อนปิดก่อน ปิดเสียงก่อน ทำไงรู้ว่า
ทำมาแล้วหลายสิบอย่าง
ทำแล้วใช่ไหมทำเป็นแล้วนะ
ลองทำดูแล้ว เร็ว ลองทำดูแล้วนะ กดแชร์ออกไปแซ่
ทำไมผมเป็นเนี้ย ใครมาหนึ่งอ๋อชมรม กดแชร์
เร็ว คนละ 9,900 99 แชร์ เดี๋ยวนี้แชร์เขาให้แชร์ได้ทีละกลุ่ม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้้ว
ว ชื่อเล่นคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,099 แชร์
9,999 แชร์ แล้วให้พิมพ์แชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ อ่ะดูคำว่าสดสีแดงนะคะถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดสามารถถามได้นะคะ ในรายการสดเท่านั้นนะคะถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปคนละหนึ่งข้อนะคะคำถามการงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะครอบคลุมระยะเวลา3วันค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ รู้สึกเลยว่ามันมาสองหน้า อ่ะไม่มีแล้วนะอ่ะ แล้วจบ
กดแชร์ออกไปแซ่
แสงน้อย
ทำไม มันส่องหน้าไงเดี๋ยวตาเสีย
เอาเลยยัง
เอาแล้วมา
ไหว้ครูก่อนอะ แชร์แล้วกิ๊ก34ปีจะมีโชคไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปชัดๆนะครับโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานแล้วโชคมาจากงานครับผม การทำงานเท่านั้นที่จะพาให้เจ้ามีโชค
ใช่การงานนะคะจะ มีมาให้ทำเยอะก็ยิ่งเงินเยอะอีกนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะยิ่งรวยนะคะอันนี้ดู3วันนะคะ โชคสำหรับการงานนะคะ จะทำให้ได้เงินค่ะ
หน้าไพ่มันว่างั้นนะก็เลยว่าไปอย่างนั้นเอาตรงๆนะ
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ดูคำว่าสดสีแดงนะคะถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดสามารถถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ
และนี่ครับนี่คือวิชาไพ่ยิปซีนะครับเป็นความรู้จริงสามารถอ่านดวงชะตาได้จริงนะครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามดูที่คำว่าสดนะครับถ้ามีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะดูก็ดูตอนนี้นะครับนะ เร็วแซ่
มาค่ะ
มา
แชร์แล้วค่ะกัน30แชร์แล้วนะ ทำเรื่องขอกู้เพิ่มวงเงินจะได้เงินก้อนตามที่หวังไหมคะ
ใครบอกไม่เป็นไปตามที่หวังนะถ้าว่าตามจริง
3วันนี้
นะว่าตามจริงนะ
3วันนี้ก่อนนะคะยังไม่ได้ค่ะ3วันนี้ยังไม่ได้นะคะ
แต่ถ้าอยากได้นะครับบูชาไปได้ครับพญานาคครับนะเจ้าแห่งทรัพย์บาดาลนะครับนะ บาดาลมนุษย์สวรรค์นะครับมาครับ
แชร์แล้วออน19มีแฟนถามเรื่องความรักค่ะ
19มีแฟนถามเรื่องความรักดีหรือไม่ดี เจ้าต้องบอกสถานะสิว่า เป็นแฟน
สมัย19ก็เลยไม่มีแฟนเลยอะ
อารมณ์เอาชนะนะ
ผู้ใหญ่ไม่ปลื้มค่ะ
อารมณ์เอาชนะ ให้ระวังทะเลาะกัน
ผู้ใหญ่ไม่ปลื้ม แชร์แล้วเอมี่31แฟนเก่าจะกลับมาคืนดีไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปชัดๆนะครับยังไม่กลับมาครับ3วันนี้ครับพูดตรงๆ
สาววันนี้ หายสนิทเลยค่ะ
เราดูแค่ราย3วันนะครับถ้ามันร้ายกว่านั้นนะเป็นรายปีรายชาตินะเราไม่ดูนะครับนะ เราจะดูแค่ราย3 วันก่อน
สมมติคุณจะถามอ่ะสมมติคุณจะถามว่าเนี่ย
อืม
ยื่นกู้จะผ่านไหม
อืม
เสร็จแล้วอาจารย์ดูไปทั้งปีเลยครอบคลุมทั้งปีเลย
เออ
ขึ้นมาว่าคุณกู้ไม่ผ่าน
เออ
คือทั้งปีนั้นคุณจะกู้ไม่ได้เลยสักครั้งเดียว
มันก็พังทั้งปี อืม
แต่ถ้าเกิด3วัน กู้ผ่านไหม3วันไม่ผ่าน วันที่4 5 6อาจจะมีลุ้น
ใช่ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ท่านประธาน Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูและครอบครูด้วยค่ะ
ตามนี้ครับนะ และผมตามนี้ครับอ่ะมา2คน
แชร์แล้วออน เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เหมือนเห็นตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน19 31แฟนเก่าจะกลับมาคืนดีถามแล้วใช่ไหมตรงนี้
ยังถามไปแล้วยังไม่กลับมาครับ
แชร์แล้วเจม22ทำไมการเงินติดขัดครับ ทำไม
มันนิ่งอะครับแต่ก็ยังพอ
คือ
มันนิ่งอะพูดตรงๆนะ
ให้คุณเขาเรียกอะไรอ่ะ
ดู
อย่าไปลงทุนอย่าไป ใช้เงินฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเปย์ใครอย่าไปอะไรอย่างเงี้ย นะ
บอกสูตรให้แล้วกัน
จะดีขึ้น
บอกสูตรให้แล้วกันถ้าอยากจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับนะบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ เชื่อผม เพียง99บาทมีค่าส่งเพียง50บาทเป็น149บาทเพียงเท่านั้นติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ที่
วิชาเอ้ยค่ะ
ท่านอาจารย์โอ
วิธีบูชาก็เอามาสวดบ่อยๆนะคะทุกวันทุกวันวันละหลายๆรอบเลยก็ได้ จะมีคาถาให้ไปนะคะ
คืออยากจะให้ท่านช่วยก็บอกท่านแค่นั้นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพูดไปละจบ
ไม่ใช่เอาไปแล้วคล้องคอทุกวันแต่ไม่สวดเลย
ไม่สวดไม่บูชาก็จบ
ก็ไม่มี ก็อาจจะ
ต้องมูแล้วนาทีนี้ต้องมูแล้วอะ
เขาเรียกว่าต้องเอามาไหว้เอามากราบเอามาขออธิษฐานจิตอะไรอย่างเงี้ย
ขอนะ
เจม21ไป22ค่ะไปแล้วแชร์แล้วบีมไม่มีแชร์ค่ะ
ไม่มีแชร์ขอข้ามครับ
บีมแชร์ให้เหมือนคนอื่นสิคะแชร์ก่อนนะคะ
ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
แชร์แล้วออน19ด้านเดี๋ยวก่อนนะน้ำเพชรถามไปแล้วแฟนความรัก ถามอีกด้านการงานถามอีก
อ๋อมาดูข้างหลังดีกว่าครับ
คนเดียวกัน
มาดูข้างหลังดีกว่าครับ
หนึ่งไลฟ์สดต่อหนึ่งคำถามนะคะแล้ว
มาดูข้างหลังดีกว่าครับ
อาจารย์ดูอยู่3เพจนะคะ3รายการนะคะได้วันหนึ่งก็3คำถามอะคนละ
มา ข้างใน
เพจละ1คำถามนะคะอะ แล้วออนการงาน เอาน้ำเพชรไม่ใช่ค่ะฟลุก24การเงินจะดีไหมครับ โอ
หาได้อยู่ครับหาได้อยู่
้ หาได้มาหลายทางเลยนะคะ
หาได้อยู่
ได้จากการงานนะคะคล่องตัวดีบีพี่ตุ๋มเขาคิดยังไงกับเราคะ พี่ตุ๋ม
คือคุณเครียดไปเองมากกว่า
คิดยังไงกับเรา
เขาไม่ได้คิดอะไรเลยแต่คุณเครียดก่อนคุณเครียดคุณคิดมากไพ่ใบเนี้ยคิดมากเครียดไปก่อนก่อนที่เขาจะคิดอะไร
อันนี้เขาถามว่าพี่ตุ๋มเขาคิดยังไงกับเราก็ต้องคิดอย่างนี้สิ
เขา เครียดกับคุณเอาแค่เนี้ยเขาเครียดกับคุณเอาแค่เนี้ยนะ
เขาเครียด เขาเหมือนเขาคิดถึงคุณนอนไม่หลับอะ
มาดูด้านหลังดีกว่าครับนะ
นอนไม่หลับเลยคิดถึงคุณจะนอนไม่หลับเลยไม่รู้เรื่องอะไรคำถามกุ้มไม่ใช่เรื่องกุ้มใจอะไรก็ไม่รู้อะ
คำ ให้อาจารย์โอตีความเลยนะครับนะ
ขอบคุณครับสาธุครับ
อ่ะ
ฝนจะได้กลับไปทำงานกับอาจารย์แม่ไหมคะ ผิดหวังมา3วันนี้ อาจารย์ทักขยายหน่อย
ไม่ขยายตีความไปเลยตรงกันมา
เนย25ความรักจะเป็นยังไงบ้างคะมีแฟนค่ะ คุณเนย ก็รักกันดีนี่คะจีบกันน่าดูเลยแบบว่าโอ้สวีทนะคะ แชร์แล้วค่ะบีม19เอ้ยไม่ใช่18ค่ะแชร์แล้วค่ะบีม18ความรักมีแฟนแล้ว18นะคะ
คุณต้องเลี้ยงดูเขานะถึงจะดีไพ่เราต้องเป็นฝ่ายหญิงเลี้ยงดู
คือ ไม่ไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ที่ว่า เป็นไพ่ผู้หญิงที่รสนิยมดีไฮโซ ถ้าจะมีแฟน ต้องแฟนรวยแฟนไม่รวยไม่คบ
เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ อ่ะเวลาก็ได้เลยเข้ามาแล้ว
ทั้งหน้านี้เราดู3วันนะแต่ถ้าอยากดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูสนใจนะคะก็ทักแชทมาได้นะอาจารย์ท็อป
ยกไปแล้วไงป้าย
ไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ
เอาละ
ทำไม่อั้นอย่างละเอียด
เดี๋ยวเราจะไปที่รายการ สหวิทยาโหราอีก1 นาทีข้างหน้าเราจะได้เจอกัน
ค่ะ